อันนี้แบบมาเฉพาะกิจนะคะ บังเอิญไปเห็นคอมเมนต์นี้เนาะ คอมเมนต์ นะคะ เดี๋ยวแม่ค่อยโพสต์ขึ้นชุมชนอีกทีหนึ่งนะ อย่าว่าคนอื่นเลยไปเชียร์พระธิดาที่มีคุณภาพในหมู่ซุ่มที่อวยกันเหลือเกิน ของใหม่มากของเก่าก็จะตกกระป๋องเป็นธรรมดา ไม่มีใครเด่นดังตลอดกาลหรอก โอเคนะคะ มันชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวแม่ก็ไปให้ดูในนี่ <coughs> พระธิดา หรือเจ้านางน้อย หรือลูกอุ๋งอิ๋งนะคะ มึงมาฟังนะจ๊ะ ไอ้พวกที่แบบว่าพวกกูอวยเนี่ย มึงเห็นไหม วันนี้หวยขึ้นอะไรคะ ขึ้นทะเบียนเขาค่ะ 63 ค่ะ เคลียร์ไหมคะ เนาะ กูก็ไม่รู้นะว่ากูอวยยังไง แต่มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ อ่ะ กูไม่ได้ มึงอาจจะมองว่ากูอวย แต่กูเอาแค่เอาความจริงมาพูด เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ จากคำว่าอุ๋งอิ๋ง เนาะ กูไม่รู้ว่าคำว่าตกกระป๋องอะไรของมึงเนี่ย นะ กูไม่รู้ว่าบ้านของมึงน่ะ นะ การที่ลูกอิ๋ง ณ วันนี้เนี่ย คำว่าตกกระป๋องเนี่ย อะไรเป็นข้อชี้วัดว่าน้องตกกระป๋อง ฮะ มึงไปแหกดูตาดูยัง มึงรู้ไหมว่า แต่ละวันแต่ละคืนเขาได้มาลัยเท่าไหร่ และ FC อุ๋งอิ๋งเนี่ย เปย์คนละเท่าไหร่ เปย์คนรอบข้างคนในวงอ่ะ เขาได้กันเท่าไหร่ มึงอย่ามาปัญญาอ่อนไอ้ควาย แม่ มึงกูได้ข่าวว่ามึงไปป่วนอยู่ช่องลูกฟ้าใส แต่กูก็ขอบใจที่มึงซมซานมาหาตรีนกูเนี่ย นะ เก่าจะไปใหม่จะมากูไม่ได้สนใจค่ะ กูไม่ได้สนใจ แต่กูรู้ว่าตอนนี้ลูกอิ๋งกูก็คือยังที่หนึ่งอยู่ ถามว่าวัดจากอะไรคะ วัดจากคนดูค่ะ วัดจากกระแสต่างๆ ถ้าใครไม่พูดถึงอุ๋งอิ๋ง ยอดวิวตกจ้า ไอ้ควาย <laughs> เออ มึงไปเช็คดูสินะ แต่ละช่องอะนะ ที่ไม่พูดถึงอุ๋งอิ๋งอะเป็นไงคะ เปลว จากที่ยอดวิวถล่มทลาย เหลือมาหลอดปอดแปด จึงต้องกระตือรือร้นมาพูดถึงอุ๋งอิ๋ง มึงอย่าปัญญาอ่อนสิ มึงก็เป็นคนนะ กูว่ามึงแดกข้าวนะ มึงก็ไม่ได้แดกหญ้าไม่ใช่เหรอไอ้ควาย ฮะ เออ พูดไม่คิดนะมึงเนี่ย กูไม่ได้ว่ามาอวยซะเหลือเกิน กูก็เอาความจริงซะเหลือเกินนี่แหละมาพูด มึงเห็นไหมปาฏิหาริย์ต่างๆ เกิดขึ้นเพราะอะไร คนป่วยก็หายป่วย คนจะขายบ้านก็ขายบ้านได้ อันนี้อวยเหรอคะ มึงนี่เกิด โอ้โห แก่เพราะเกิดนานน่ะ มึงเป็นไรอ่ะ มึงมีปมเหรอ ลูกหลานมึงไม่เคยสำเร็จเหรอ ลูกหลานมึงมันตกกระป๋องประจำหรือว่าไง <laughs> ขอโทษนะคะ ดวงชะตาลูกหลานมึงอ่ะ มันไม่เหมือนอุ๋งอิ๋งไงคะ เออ กูไม่รู้ว่ามึงสนับสนุนใครนะ กูไม่รู้ว่ามึงหมายถึงใคร พอใหม่มาเก่าตกกระป๋อง สำหรับอุ๋งอิ๋งไม่ตกค่ะ วันนี้อุ๋งอิ๋งแค่ 17 ปี ยิ่งอยู่ยิ่งปัง เขายังอยู่อีกนานจ้า จนกว่าเขาจะมาอยากดังโน่นล่ะ มึงรู้หรือเปล่า ไอ้ควาย มีปากนี่ หรือว่ามึงเห่าวะ <laughs> เอ๊ะ หรือว่าวันๆ มึงแดกแต่ขี้ <laughs> แหม พูดมาได้ยังไง ธรรมดาแหละ ใหม่มาเก่าตกกระป๋อง มึงพูดมาได้ยังไง อันนี้กูไม่ได้เดือดร้อนนะคะ เพียงแต่กูแบบรู้สึกว่า อุ๊ย ตายแล้วบนโลกใบนี้ยังมีคนโง่แบบมึงอีกเหรอ <laughs> ทำไมอ่ะ ครอบครัวลูกหลานมึงอ่ะ มันมีปมหรือว่ายังไง ลูกหลานมึงไม่เคยประสบความสำเร็จใช่ไหม มึงต้องดูแบบอุ๋งอิ๋งเนี่ย อยู่ยังไงเขาจึงไม่ตกกระป๋องนะ อยู่ยังไงคนจึงชื่นชมเขา เขาเอิ้นว่าคนมีบุญวาสนาโว้ยควาย แหม มึงมากันเยอะๆ นะ เวลากูไลฟ์อ่ะ มึงต้องเข้ามาด้วย ไม่ใช่มึงมาคอมเมนต์แบบนี้ กูแหม กูอยากให้มึงได้ยินกูด่ามึงจังเลย ไอ้ควายเอ้ย แม่งเอ้ย แล้วกูก็ไม่สนใจด้วย เวลากูจะด่ามึงเนี่ย กูติดเหลืองติดแดงนี่เป็นเรื่องปกตินะไอ้ควายนะ มึงไม่อย่ามาพูดใช้คำว่าตกกระป๋องเนี่ย มึงเอาอะไรมาวัด ฮะ ลูกหลานมึงอ่ะ คนไหนล่ะ <laughs> เอ๊ะ หรือว่าลูกหลานมึงตกกระป๋องวะ เออ นั่นแน่ เอ๊ะ หรือว่ามึงเป็นอะไรกับคนมาใหม่เปล่า ฮะ เปิดหน้ามาสู้กูเนี่ยมา อันนี้นะคะ กูไม่ได้ตำหนิคนมาใหม่ และกูก็ไม่ได้สนใจเขา แต่กูก็ไม่ได้เกลียดเขานะ กูบอกไว้ก่อน แต่กูคือยืนยันยืนหนึ่ง กูรักอุ๋งอิ๋ง กูก็เชียร์อุ๋งอิ๋ง คนมาใหม่เขาก็มี FC ของเขา แต่ถามว่าวันนี้ลูกอิ๋งของกูเนี่ยอยู่ลำดับที่ไหน เขาก็ยังที่หนึ่งในใจกูนะคะ <laughs> เออ ใครจะมาจะไปกูก็ไม่รู้ สำหรับกูนะ อุ๋งอิ๋งคือที่หนึ่งค่ะ เขาจะเป็นที่หนึ่งในทุกๆวันน่ะ นะ เออ สำหรับมึงกูไม่รู้ ลูกหลานมึงกูไม่รู้เป็นใครนะ แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งของกูคือที่หนึ่งค่ะ ในทุกๆวัน เพราะอะไรรู้ไหม ทำไมอุ๋งอิ๋งจึงเป็นที่หนึ่ง เพราะเขาไม่เคยแข่งกับใคร ไอ้ควาย มึงเข้าใจคำนี้ไหม คำว่าเขาไม่เคยแข่งกับใคร เขาจึงเป็นที่หนึ่งสำหรับตัวเขา และก็ไม่มีวันที่ใครจะมาแทนที่เขาได้ เพราะเขาไม่เคยแข่งกับใคร ไอ้ควาย มึงต้องเข้ามาฟังกูให้ชัดๆ มึงสะกดเป็นไหม ไม่เคยแข่งกับใคร เขาจึงเป็นที่หนึ่งอยู่เสมอ ในใจกูและ FC ทั่วโลก มึงเข้าใจหรือเปล่า เพราะพวกมึงลูกหลานมึงเนี่ย มัวแต่ไปแข่งกับคนโน้นคนนี้ ชีวิตมันจึงไม่ได้ที่หนึ่งไง เพราะมันมัวแต่ไปแข่งกับคนทั้งโลก ทีหลังมึงต้องหัดสอนตัวเอง หัดสอนลูกหลานมึง อย่าสะเอะไปแข่งกับใคร มึงจะไม่มีวันชนะ ไอ้ควาย